สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงแรกของมื้อวันที่ สิบสอง เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆดังๆค่ะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ เน้นย้ำโค้งสุดท้ายค่ะ แนวทางตัวเลขจากแม่มีนบุรีนะคะ พี่น้องคะงวดที่ผ่านมาตัวเลขของคุณแม่มีนบุรีเล่าเขาเจ็ดเก้าตรงๆนะคะพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้ค่ะ คุณแม่มีนบุรีก็เลยได้มาเน้นย้ำตัวเลขโค้งสุดท้ายนะคะ แต่ว่าก่อนที่สิเข้ามาติดตามรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขจากคุณแม่มีนบุรีในคลิปนี้นะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ ที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ ถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะ พี่น้องคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลข เด็ดๆดังๆ จากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะและก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ อยากให้ทางรายการไปติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใด อยากให้ไปติดตามแนวทางของเซียนท่านใดก็อย่าลืมค่ะ คอมเมนต์เข้ามาบอกแอดใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ พี่น้องคะทุกคอมเมนต์ของพ่อแม่พี่น้องแอดได้อ่านเบิดทุกคอมเมนต์นะคะ เอาบัดนี้นะคะเฮาก็เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขโค้งสุดท้าย เน้นย้ำตัวเลขจากคุณแม่มีนบุรีในคลิปนี้พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ ค่ะแม่นิดคะสวัสดีค่ะ
อืม จ้า จ้าสวัสดีค่ะลูกเบิ่งแล้วรวยและ เอฟ ซี
จ้า
จ้าลูก
มาติดตามถามข่าวโค้งสุดท้ายนะคะแม่นิดมื้อนี้ค่ะ
จ้า ติดตามโค้งสุดท้ายเนาะจ้าจ้า
จ้า
เนาะเอาโค้งสุดท้ายบัดนี้
ค่ะ
โค้งสุดท้ายเด้อเอาโค้งสุดท้ายนี่แม่ บนบน
บน
จ้าหนึ่งกับเก้าอ่าคือเก่าหนึ่งกับเก้า
บน หนึ่งกับเก้าค่ะ
จ้าแม่สิบ่เน้นให้ตัวใดเด้อเพราะว่ามันมาพอๆกันสองตัวนี้น่ะ
จ้า
มันสิจับตกพอกันมานะพ่อมอ่า
ค่ะ
บัดนี้นี่หลักร้อยแม่ก็ยังคือเก่าเด้อสองห้าเก้าคือเก่า
ค่ะ
อ่า
หลักร้อยสองห้าเก้า
อันโเก้าคือเก่าตัวที่แม่เอาไปประกบคู่นี่ แม่ที่เอาไปประกบคู่กับหนึ่งกับเก้านี่มีศูนย์มีสองมีสาม
อ่าตัวประกบนะคะ
อ่าค่ะ มีศูนย์มีสองมีสาม
ศูนย์ มีศูนย์มีสองมีสามค่ะ
ห้าเจ็ดแปด
ห้าเจ็ดแปดค่ะ
ห้าเจ็ดแปด ค่ะ เอาไปใส่ประกบกับหนึ่งกับเก้าเด้อ
จ้า
ได้ค่ะ เอาแม่สิจับให้ จับให้แม่ค่ะหนึ่งศูนย์
ค่ะ หนึ่งศูนย์
หนึ่งแปด
หนึ่งแปดค่ะ
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าค่ะ
จ้าแม่เน้นให้ที่หนึ่งเก้ากอดคอกันมา
โอ้ค่ะ
ค่ะค่ะ จับคู่สามโตกะให้เก้าหนึ่งเก้า
เก้าหนึ่งเก้าค่ะ
หนึ่งเก้าห้าหนึ่งเก้า
ห้าหนึ่งเก้าค่ะ
จ้าอีกอันหนึ่งก็เก้าหนึ่งศูนย์
เก้าหนึ่งศูนย์ค่ะ
เอออ่าแต่เพิ่นว่าถ้าบางคนเพิ่นว่าหนึ่งศูนย์มันมายากก็ให้เอาศูนย์มาไว้ข้างหน้าก็ได้เป็นศูนย์หนึ่งเก้าก็ได้
อืมจ้ะ
ว่าค่ะ แม่เน้นให้ที่เก้าหนึ่งเก้าเด้อ
เก้าหนึ่งเก้าค่ะ
ค่ะนี่แหละตัวเดียว
จ้ะ
ค่ะคันเพิ่นบ่มักกะที่แม่จับนะเพิ่นก็เอาไอ้เลขวิ่งแม่น่ะเข้ามาจับในเลขประกบได้เด้อ
จ้า
อ่าสามารถมานำกันได้สามตัว
จ้ะ
เลขวิ่งเลขประกบมาประกบกันนะ
จ้ะ
ค่ะค่ะนั่นแหละ
บัดนี้สุดล่างเดี๋ยวบัดนี้คะ
บัดนี้ ชุดล่าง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 นี่ก็วิ่งห้ากับเจ็ดเหมือนเดิม
วิ่งห้ากับเจ็ดเหมือนเดิม
จ้าสองตัวนี้สามารถมานำกันได้เด้อ
ค่ะ
ห้ากับเจ็ดเลขวิ่งอะค่ะ
จ้ะ
ตัวประกบตัวที่จะเอาห้ากับเจ็ดมาจับใส่น่ะมีหนึ่ง
ค่ะ
มีห้าเอ้ย
ค่ะ
หนึ่งบ่แม่นห้าลูกหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
สองสามสี่แปด
สี่แปด
จ้าเอาห้ากับเจ็ดเข้ามาจับประกบได้
จ้ะ จ้ะ
จ้าเอาแม่จับให้สองห้า
สองห้า
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
จ้าไอ้สองห้ากับเจ็ดห้านี่กลับนำเด้อเพราะว่าห้ากับเจ็ดน่ะมาทั้งหลักหน่วยทั้งหลักสิบได้ทั้งสองตัว
อ๋อค่ะ
ได้ค่ะแต่แม่กันไว้เด้อ
ค่ะ
กันไอ้สี่ห้ากับเจ็ดสี่
สี่ห้ากับเจ็ดสี่กันค่ะ
จ้าจ้าแต่แม่เน้นให้ที่สองห้ากับเจ็ดห้า
ค่ะ
ค่ะเน้นให้สองตัวเด้ออ่า
อืม จ้า
จ้าแต่อยู่ได้ทั้งหลักร้อยกับหลักบ่ใช่บ่แม่นอยู่ได้ทั้งหลักสิบกับหลักหน่วยเว้าถึงล่างเว้าผิดละ
อ๋อค่ะ
ด้านล่างนะค่ะเพิ่นอยู่ได้ทั้งสองหลักค่ะ
ว่า ว่าถึงหากับเจ็ดนี่แม่นบ่คะ
ค่ะห้ากับเจ็ดน่ะ
อืม
อยู่ได้ทั้งสองหลักค่ะ
จ้ะ
ค่ะนี่แหละมีอยู่แค่นี้แหละค่ะโค้งสุดท้าย
เออโค้งสุดท้ายแล้วมื้อนี้
ค่ะค่ะ
ค่ะแม่นิด
โค้งสุดท้ายแล้วค่ะ
จ้า
จ้าโค้งสุดท้ายขอให้รวยๆเฮงๆปังๆเด้อ
โอ้ยคือกันเด้อค่ะแม่นิดเด้อ
ค่ะ
ค่ะค่ะเอาสุขภาพแข็งแรงค่ะแม่นิดขอบคุณหลายๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากแม่มีนบุรีค่ะมื้อนี้คุณแม่มีนบุรีมาเน้นย้ำตัวเลขโค้งสุดท้ายนะคะพี่น้องคะงวดที่ผ่านมานี่ตัวเลขของคุณแม่เราก็เข้าเจ็ดเก้าตรงๆ ตัวเลขของคุณแม่มีนบุรีนี่เข้า เข้าทุกงวด แอดนับบ่ได้พี่น้องคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เข้าสามตัวโตดสองตัวตรงนะคะงวดมื้อนึงหันเข้าเจ็ดเก้าตรงๆนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแล้วก็งวดก่อนหน้านั้นก็เข้านะคะพ่อแม่พี่น้อง เอามื้อนี้นะคะโค้งสุดท้ายค่ะแนวทางตัวเลขจากคุณแม่มีนบุรีนะคะ บนวิ่งหนึ่งกับเก้านะคะหลักร้อยค่ะมีสองหาเก้าตัวประกบชุดบนมีศูนย์ สอง สาม ห้า เจ็ด แปดนะคะพี่น้องคะ จับคู่ค่ะเก้าหนึ่งเก้า ห้าหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะคะพี่น้องคะคุณแม่เราเน้นให้เก้าหนึ่งเก้ากับหนึ่งเก้าสำหรับชุดบนเด้อพี่น้องเด้อชุดบนนะคะเน้นนะคะแต่ว่าตัวบนเน้นนี่ก็มีสิทธิ์มาได้คือกันนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ วันนี้ล่างค่ะล่างวิ่งห้ากับเจ็ดนะคะ ตัวประกบมีหนึ่ง สอง สาม สี่ แปดนะคะตัวเลขจับคู่ค่ะมีสองห้าเจ็ดห้าเน้นสองคู่นี้เน้นเลยนะคะสำหรับสำหรับชุดล่างนะคะสองห้าเจ็ดห้ากัน วันนี้กันสี่ห้ากับเจ็ดสี่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาจังใดก็อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขด้วยพี่น้องด้วยแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้ด้วยนะคะ ตัวเลขก็มีเขามีหลุดนะคะพ่อแม่พี่น้องคะมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกๆตัวเด้อพี่น้องเด้อให้ใส่วิจารณญาณนะคะในการรับชมรับฟังค่ะพิจารณาดีๆก่อนที่สิลงทุนนะคะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าการลงทุนทุกสิ่งทุกอย่างก็มีความเสี่ยงสูงเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะเด้อสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนโชคโชคมันมาลำลำรวยๆเฮงๆปังๆค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุขคนนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะจากแม่มีนบุรีค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะพี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะบ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางรายการเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ